เพราะงั้นเนื้อหมูดีๆจะแพงสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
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 สวัสดีคร
มาหรือัยังหวา
บสวัสดีครับโอเคครับ
yeah เฮ้ย เราอยู่โลกแมทริกเหรอ
โอ้
โทรศัพท์อามิน
อ่า
เชีย
am
นะ
อันไหนดี
am in am in
แดงหรือ น้ำเงิน
ขอบคุณคุณทีมห้า
หรืออะ
member นะฮะเปิดมาก่อนแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณมากครับ
ฮะขอบคุณด้วยนะฮะ
แล้วชาวโมคงได้ what the
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เฮ้ย ไอคน
กูกดรับแป๊บ
ไอคนแย่
กูกดรับก่อนโอเค
ไม่ไม่กดปิด
คิดจะจีบฉันเนี่ย
อืมอืม
จีบคอสเพลเยอร์
ต้อง
ครับ
ต้องสนับสนุนนะ
อ่า
ฮะ
ชุดคอสจะไม่ได้งอกมาจากกระบอกไม้ไผ่หรืองอกออกมาเองนะ
ครับผม
ไม่รู้เห็นคนแชร์กันเต็มผมชอบมากเลยผม
อ๋อมันต้องคล้ายๆก่อนหน้านี้แน่เลย
อ่า
อืมผมเข้าไปอ่านเม้นต์สุดมัน
เพราะว่า
ก็
อ๋อ
มันไม่ได้แบบว่ามันไม่ได้ฟรีขนาดนั้นนะ
ก็ก็ต้องบอกให้ทุกคนเข้าใจนะฮะว่าการที่คุณอยากจะเห็นพี่นัทใส่ชุดคลอตโกคลอตอะไรเนี่ย
การทำ อืม อ่า
เอ้ย
อ่
และอยากจะ
พร้อมร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่ไหม
มันก็ต้อง
า
เซียน
มีเจ็ดเจ็ดเจ็ดอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เออ
ครับผม
คุณอยากจะให้พี่นัทใส่ชุดคลอต golden คลอตเนี่ย
โอ้
แล้วปล่อยหมัดเปกาซัสดาวตกป่ะ
เออ
พร้อมพูดว่า
ใช่ครับผม
เออก็ต้องบอกว่าชุดมันไม่ได้งอกออกมาเองได้
มาเองใช
อ่า
่
เพราะงั้นต้องสนับสนุนยังไงได้บ้างครับผม
สนับสนุนด้วย member นะครับผม
ครับผม
เจ็ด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 ทุกคน
คือคือคือตอนนี้เลนเลนถึงขั้นที่ว่าต้องใส่โกคอร์สเนี่ย
อ่า
เกรงว่าเจ็ดเจ็ดเจ็ดจะไม่อยู่
เออ ไม่เป็นเจ็ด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 บัญชีพอไหม
โอ้
เจ็ดรอบเออ
อ่ะ อ่ะดอนดอนด้วยเหรอ
โอ้โห พี่นัทบอกได้แต่ขอเป็นเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอล
ถ้า ถ้าถ้าดอนก็ถ้าถ้าถ้าขนาดนั้นจริงๆว่า
อืม
ก็ต้องจัดแล้วแหละ
ทีมโอ เอส คงได้ใส่ครบทุกคน ถ้ามันขนาดนั้นจริงๆนะครับ
โอ้
โอ้ย
ผม
อืม
ไว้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 เดี๋ยวเป็นอีเวนต์พิเศษดีกว่า
นะฮะ ใช่แล้วนะครับ
อาจอาจจะอาจจะเอาพี่
เอ้ยเอาชัวร์
อ่ะ
ขอบคุณคุณทีมครับ
คุณทีมใจเย็นก่อน
ขอบคุณค่ะ แต่มัน
คุณทีมใจเย็นก่อน
พี่นัทบอกว่า
ขอบคุณคุณทีม
อันนี้
ไม่
ก่อแขนมาละ
มาแล้วมาแล้วหนึ่ง
ได้มาหนึ่งข้าง
แล้ว
คุณทีมเคยดูแบบว่าช่วงแรกไหมครับ
มันจะ
ช่วงแรกก่อนที่จะเก็บโกคอร์สให้ครบเนี่ยมันต้องแบบว่าค่อยๆทีละแปดนะฮะ
ประกอบร่าง ประกอบร่างนิดนึงอ่ะ
ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆครับคุณทีม
จดจดไว้จดไว้สะสม
กู
ครับผม
ไม่อยากจะพูดประโยคนี้อีกทีนึงเลยอะ
ว่
อะไร
เหมือนเราถ่ายเงินเขาอีกแล้ว
า
เออ ขอบคุณคุณแฮมร้อยเจ็ดเก้าวันก่อนนั่งดูย้อนหลังในรถกับแฟนแฟนบอกไม่ชอบหน้าชาโม่หน้ากวนส้นตีน
โอเค
เออ
แต่ผมบอกว่า
กวนส้นเฉยๆ
คนที่ชอบที่สุดแล้วกวนส้นตีนดี เอฟ ซี จากคนดูที่ไม่เล่นสเก็ต
ขอบพระคุณมากนะครับผมโอ้ นะฮะ
โคตรคูล
คุณมีอะไรฝากถึงแฟนเขาไหม
ก็ขอโทษด้วยครับที่หน้าผมเป็นอย่างนี้ครับ
กวนส้น
ครับ
เฮ้ยแต่ว่าอย่างเงี้ยอย่างงี้
ทาครีมอยู่ทาครีมอยู่ทุกวันที่ทาครีมอยู่
ครับ
คนชอบนางเยอะนะคุณแฟนลองเปิดใจดูดูคุณอาจจะแบบด้วยความกวนเนี่ยแหละกวนส้นเนี่ยแหละ
เออ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเบิร์ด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 เมื่อกี้เบิร์ดเมื่อกี้มีแก๊ปนิดนึง
ทำให้คุณอาจจะแบบติดใจอยากดูบ่อยๆ
เออ
เขาว่าว่าพี่ชาโม่ว่าหน้า
เออ อ่า
อ่า
เนี่ยกูส้นตีนนะพูด
อืม
อ่ากวนส้น
ตรงๆเออตามกูส้นไปหน่อยแต่ว่าไม่เป็นไรมันเป็นบริบทก็คือเขาเขาแบบนี้แต่พี่
อืม
อืม
โม่อ่ะ Defend ตัวเองด้วยการบอกว่ากำลังทาครีมอยู่
กำลังทาครีมอยู่
กำลังดูแลตัวเองอยู่
โอ้ย
ครับผมครับผม
โอ้กูชอบตรงนี้
ดูดูแลตัวเองอยู่
ต้องดูแลตัวเองด้วยครับ
ครับ
เออเพราะหน้าผมแม่งลอกไงงานวิจัยเผยเกมเมอร์ราว
ครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลี่ยงที่จะเล่นบางเกมเพราะความ toxic ใน community อันนี้รูปฟรีจากไอ้พวกสต็อกส
อ่า
เป็นเป็นสต็อกที่ผมสมัครสมัครไว้สำหรับทำงาน
ต็อกอะไร เออ ใช่
แต่
อ่า
เออ
นี่เจอเก้นคล็อปใช่ไหม
ไม่ใช่หรอกอะไร
<laughs>
อ่าไอ้อะไรนะผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลไม่ใช่เออนะครับผม
ครับ
แล้วเกมต่อไปเขาก็ไม่อยู่ในรายชื่อ
เมื่อกี้พูดถึงพี่คัตโตะจำได้ไหมตอนที่เขาประกาศเลิกเกมหมา
อ๋อจำ
โอ
อ่า
ได้ครับ
เพล้ง
ยนานแค่ไหนกัน
เพลงทักครับออกแล้วดูยอดวิวเพลงทักครับดิ
อ่า
โอ
อืม
โอ้โหผลงานออกมาดีเลย
้
ใช่
ครับ
เพราะฉะนั้นผมว่าแฟนเพลงวงลิปตานี่
อืม
ใช่ครับ
น่าจะต้องเชียร์ให้
<laughs>
ซึ่งหลัง
พี่คัทเขาเลิก
เข้า
หลังจาก
เล่นนะ
เข้าลูปไว
หลังจากแกออกทักครับแล้วเนี่ยแกก็
เออ
อืม
กลับไป install Dota สองใหม่
เออ
หลังจากนั้นเราก็ไม่
ๆใช่ ไม่เห็นเพลง
<laughs> ไม่
<laughs> ไม่
เออ
ซะงั้นน่ะมาโถเอ
ไม่เขาเปลี่ยนโปร้เจกต์เขาเปลี่ยนเป็นทำ
ย
อ่า
เพลงให้กับอ่านักร้องที่เป็นดารา
อ่าครับแซว
ซะ
อ๋อ
ขำๆนะครับผม
มากกว่า
ครับ
เออนะฮะติดตามผลงานอยู่
อืม
เอฟ ซี
ครับผม
เออนะฮะ
เออ
เอฟ ซีเพลง
อ่า
ใช่ครับ เอฟ ซี ทุกอย่างเลย
ครับ
เสือร้องไห้ผมก็ดูเขาจัดอันดับ
ครับ
community ที่มีความ toxic มากที่สุดในปี สองพันยี่สิบสาม นี้เอาไว้
อ่า
เดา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 
สิบอันดับแต่ละอันดับเกมที่คุณคิดไว้ในใจคิดว่าจะอยู่อันดับไหน
คิดเลยตอนนี้คิด
เซียนเซียน
โอ้ย
คิดว่า Dota สองเซียนอยู่อันดับอะไร
ฉันน่ะคิดว่าต้องมีโดตาสอง
ถ้าสิบอันดับอ่ะ
เออ
ต้องติด top five อ่ะกูว่า
เอ
top five ต้องมา
อสามสามสอง
เออ
อาซิคุณอะอาซิคุณคิดว่าติดไหม
หนึ่งอะไรเงี้ย ไม่น่าติดนะไม่ค่อยไม่ได้ไม่ได้ขนาดนั้นด้วยด้วยปริมาณคนเล่นมันน้อยลงเรื่อยๆด้วยก็เลยคิดว่าผลโหวตหรืออะไรมันไม่
หรอ ที่ ผม ผม
ว้าว
น่าแบบ
ผมผมเหมือนเซียนผมว่า แอล โอ แอล กูต้องมีหนึ่งในห้าแน่
L Dota สอง
เพราะเพราะเกมพวกนี้มีมีแรงปะทะเยอะ
ๆอืม
ใช่ใช่ด้วย
มีมีมีผลต่อเกมเยอะก็เลยคิดว่าน่าจะน่าจะ
พี่อาร์มอ่ะ
ผมเป็นคนเขียนสคริปต์ผมรู้อยู่แล้ว
อ๋อเหรอ
เอา
เออ
เฮ้ยกูชอบตรงนี้กู
อันดับสิบ
ลอยตัวเหนือ
ชอบตรงนี้ กูชอบตรงนี้
ลอยตัวเหนือคอนเทนต์เราอ่ะ
กูชอบตรงนี้ว่ะ
กูลืมไป
เออ
เฮ้
Halo
เฮโลอ่ะ
เฮโลเหรอ
น่าจะเป็น Halo Multiplayer
หรอ
อ่าเข้าใจ
ครับ
อืม
อันนี้ก็ต้องบอกเผื่อใครไม่ไม่คุ้นมันคือมันมันฮิตฝั่งฝั่งอเมริกาเขาอะ
ฉันชอบชุดจังเลย
ใช่ครับ
อืม
ฝั่งนี้บอกอเมริกาเขาอันนี้ก็เป็นหนึ่งหนึ่งเกมฮิต
ครับ
อืม
เออนะฮะแต่อีกอย่างเกมมันอยู่มายาวนาน
เออ ครับ
commu มันจะใหญ่โตแล้วเจอ toxic เยอะก็ไม่แปลกมั้ง
Halo Halo เนี่ยเป็นหนึ่งใน
อืม
เอฟ พี เอส Multiplayer ยุคบุกเบิกยุค
อื
อ่
แรกๆละ
ม
อืม
กัน
าครับใช่ครับใช่ครับ
ครับ เขาดังมาก่อน Gears of War ด้วยซ้ำ
ใช่
ถูกครับถูกครับ
ถึงขนาดมีคนเอาไปแต่งเพลงเลย
อะไรอะครับผม
อะไรวะ
Hello it's
อืม
เฮ้ยอเดลเหรอ
me
เดี๋ยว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 
ไม่ได้
ไม่ได้นะไม่นับไม่นับไม่นับ
<laughs> ขอโทษ
เออเออไม่เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่า
อันอันดับต่อไปฮะ
ครับครับ
ครับ
แต่โมชอบนะ
ครับ อ่าอ่าอ่า
แต่ว่ายูอะชอบ Blizzard อย่างหนึ่งนะยูถือว่าเป็นเป็นหนึ่งค่ายที่ เรื่องของความใกล้ชิดกับ commu อะค่ะกับการดูแล
จริง
commu อะ
อืม
สำหรับยูยูให้เป็นอันดับหนึ่งเลย
อ
อืม
อืม
ื มนะครับ
เขาค่อนข้างให้ความสำคัญกับ commu แบบค่อนข้างมากๆเลยค่ะ
ขนาดเพจ Overwatch ยังโพสต์เรื่องปังย่าเลย
<laughs> ครับผม
ก็เขาก็
โอ้ยปวดหัว
อ่า
ทีมทีม อี นิ ทรีเขาก็มีพลาดบ้างเรา
อ่า
ให้ เราเราให้มัน
ใจเย็นๆก่อน
ไม่ได้นี่ไป
ใจเย็นๆก่อน
เราให้กำลังใจทีม อี นิ ทรี
ครับผม
ครับผม
นะครับผมพวกพี่เขาทำงานหนัก
อ่า
แคบๆค่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับฮะแคบแคบแคบเฉพาะโม่เลยฮะ
เออ
หนู
เดี๋ยว
แคบเฉพาะโม่
อยู่ค่ะ
เดี๋ยวว่างๆแวะเดี๋ยวว่างๆแวะไปหาที่พระรามสาม
ดี โอ้ยไม่ต้องมาพูดไม่ทันแล้วไม่ต้องมาพูด
ออฟฟิศออฟฟิศเขาอยู่พระรามสามตึก
อ่าครับผม
แม่
ตึก
แม่แม่แม่
เหมือนเหมือนหน้าทีมเสร็จปุ๊บแล้วดึงเสื้อกลับขึ้นมา
ตึกอะไรวะลืมตึกกาแล็กซี่
เออ
เออตึกกาแล็กซี่เออ
แน่แน่ฮันแน่
ทีมงานเขาน่ารักทีมงานเขาน่ารัก
อ่าแน่ตบหลังด้วย
จ้า
จริงจริง
แน่
เออ
แม่
หน้าทิมแล้วก็ดึงดึงกลับขึ้นมา
รูปหลังมาเลยรูปหลังเลยแน่
พอดีเราเราเพิ่งได้อะไรบางอย่างมาเพิ่งมาส่งเมื่อกี้เลย
ครับผม
อ่ะรับมอบครับพี่โมรับมอบพี่โมรับมอบก่อน
เคลียร์พื้นที่
เค
เฮ้ย
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
เฮ้ย
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปรับมอบรับมอบเย้
มันจะซูมทำ
เย้
Nintendo Switch
ไมอ่ะ
เฮ้ย
Pro
อาร์ โอ จี อะไร
Yeah
อ่าก็ถึง
อืม
เออ
มือนะครับพวกเราแล้วนะครับ
มันต้องกดลงใช่ไหม
เออต้องกดลงหน่อยหนึ่งนะฮะเพราะวางไม่ได้วางแล้วเดี๋ยวแบบว่าสะท้อน
แล้วก็วางทับกันนะ อ่ะลองดู
ก็ยังไม่แกะนะฮะตอนนี้
ไอ้ชะ ฮึบ
อ่ะ
ฮึบ
มัน
ลืมไปว่าอันนั้นมันไม่ควรแรงเกิน
ครับผม
ถึงแล้ว อย่างที่พี่นัทได้บอกไว้คุณได้ถึงแล้ว
เออ ให้แงกโอเค
เซียนว่ะ
งอก โอเค
เฮ้ย
เฮ้ย
งักโอเค
เอ้
เฮ้ย
ย
งัก
เฮ้ย
โอเคแล้วขึ้นไปเออจะอุ้ย
เออ
เอ้ยเอ้ย
มันต้องขึ้นทางไหนอ่ะ
ก็โดดซ้ายได้แหละแต่เบาๆอ่ะ
กระโดดซ้ายแล้วก็ลงมานี้
อ๋อเหรอเหรอโดดแบบเบาๆอ่ะอะจึ๊กเฮ้ยเฮ้ยไม่ถึงไม่ถึงอะจึ๊กโอเค
อุ้ย เอ้ยสวยสวยสวย
เฮ้ย
แล้วก็อะจึ๊กโอเค
เฮ้ย
เฮ้ย
แล้วไงต่อวะเดี๋ยว
โดดโดดโดดตรงโดดตรง
ดูทรงก่อนดูทรงก่อนโอเคโอเค
เออเฉียงขวาเฉียงขวา
ไอ้
อึ๊บเอ้ยเอาเว้
เฮ้ ย
ยอย่าบอกนะขึ้นชั้นแรกเลยเนี่ย
มาว่ะ
ผ่านด่านหนึ่ง
โอเค
โห
ยังไงต่อวะ เฮ้ยทำไมไวอ่ะเฮ้ยใช้ได้ว่ะใช้ได้ว่ะเฮ้ยโอเคเฮ้ยโอเค
เออ Let's go
เฮ้ยโอเค let's go
Let's go
เฮ้ยโอ้โหพี่อาร์มแม่งแบบ
Let's go
มือนิ่งเกินไปปะวะเฮ้ยโอ้โหเจโด เจโด ไอเช
เฮ้ย
โด
เรียกตัวเองว่าเซียนได้บอกว่าวะเนี่ย
มึงขึ้นให้ถึงกูก่อนแล้วค่อยพูด แหม
อืม
อยู่แค่นี้ มาเจอเคสผมไหมสอง
เออ
อ่ะ
เคส
ครับ
คือ
เกิดจากการตอนที่ผมถ่ายงานตอนสมัย ยู จี Square
อืม
สองเคสครอบครัวแรกเลี้ยงลูกแบบตั้งใจมากคือ
ครับ
มีคิดถึงความเข้มงวดนะก็
อืม
อืม
มีเรียนพิเศษมีนู่นมีนี่ด้วยแต่ปล่อยให้เล่นเกมว่ะ
อืม
อ่า
คีย์คือ เล่นแต่ของแท้
อ
โอ้
เพืราะว่าพ่อแม่สอนมาว่ามันต้องถูกต้อง
ม
อันนี้คือบ้านครอบครัวหนึ่ง
อืม
ครอบครัวหนึ่ง
ครับ
อ่า
ครอบครัวหนึ่งอันนี้ไปรับรู้มาแล้ว
น่ารักดีน่ารักดี
ครับครับ
แล้วแล้วแล้วเล่นเกมเก่งมากถามว่าทำไมถึงเล่นและตั้งใจเล่นได้ขนาดนี้เขาบอกว่าถ้าเกมนี้ไม่จบหรือเล่นแล้วแบบไอ้นี่ไม่ได้คุณพ่อไม่ยอมซื้อเกมใหม่ให้
อืม โอ้โห
อืม
มาถึงเกมแรกพ่อซื้อมาเลย
อืม
Sekiro Shadows Die Twice
โอ้โห
พ่อพ่อพ่อแม่รังแกฉันงี้เหรอ
โอ้ ย
รุ่นน้องผมคนหนึ่งก็ไปเข้าแข่งแล้วก็แบบแต่ว่าไม่ได้เข้ารอบนะ
อืมอืม
อ่า
อ่าอ่าแล้วก็เนี่ยครับหนึ่งในนั้นก็ก็
อืมอืม
จี ที ก็วนไปเจอกันเหมือนกันคือคนรักเกมขับรถ
อืม
ปี
อ่าไปเจอกันประมาณนี้
ใช่ค่ะ
ครับ
อะไรอย่างนั้นครับประมาณนั้น
อืม
อ่าส่วนส่วนของเซียนจะเป็นนิสสัน
ประมาณนั้นประมาณนั้น
ครับ
ครับ
ไม่ค่ะคุณมา
ของเซียนเป็นนิสสันนะฮะ
เดี๋ยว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 
แล้วก็ส่งตู้
เซียนเซียนเซียนนิสเอ้ยเซียนเซียนเงยอยู่งั้นเซียนเงยอยู่งั้น
ไม่ ทำไม
เงยเงยอยู่เมื่อกี้ถอดแว่นให้หน่อย เออถอดแว่นให้หน่อยตะโกนเลยนิสสัน
นี่ นี่เธอทำไมวะ
เอาจริงๆมันโกง
อืม
จี พี เอส แค่นั้นแหละเออ
อ๋อ
ครับผม
นะครับผม
ผมก็เคยเจอนะตอนที่เล่นแรกๆอ่ะ
อืม
คือมันเป็นมันเป็นที่ที่หนึ่งอ่ะ
ครับ
แล้วละแวกนั้นอ่ะแม่งไม่มีใครถือโทรศัพท์เล่นแน่นอนอ่ะ
อ๋อ
แล้วไอ้เหี้ยผมตีอยู่อ่ะแล้วมันมีคนมาตีผมกลับอ่ะแบบ
อ่า
จากไหนวะ
อุ้ยน่ากลัวน่ากลัว เรื่องนี้น่ากลัว เรื่องนี้น่ากลัวมากเลยคุณอาม
เฮียเบื่อเบื่อ
โอ้เรื่องนี้น่ากลัวมากเลยคุณอาม
อืม
ยังไงคุณอามอย่าเอ่ยชื่อสถานที่นะ
ครับ อ่ะครับผม
อ่านี่ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ฟังบ่อยเหมือนกันนะเนี่ยไอ้นี่ฟังบ่อยเหมือนกันนะเนี่ย
อุ้ย
ขอบคุณอ่าขอโทษพี่แจ็คนะ
เราเข้าใจนะเพราะมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บบางทีเรามองข้ามเรา
ใช่
นาย
ลืมแล้ว
ใช่เรื่องอย่างว่ามันอะไรอย่างนี้ไปมันไม่เกี่ยว
เพราะว่า เราเคยโดนหลอกด้วยหน้าปกของการ์ตูน
นายมีไอ้นั่นเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษขอโทษมีคนพิมพ์แซวมาพูดให้มีสาระได้ไงวะเดี๋ยว
<laughs> ขอบคุณคุณกีทิมฮวย
ครับ
อ๋อกูรู้แล้ว
<laughs>
โอเค
ไอ้ไอ้
สี่สิบบาท
เอออ่านทำไมอ๋อเอาสะกดโอเคโอเคขอบคุณนะครับ
ก็ชื่อเขา เออ
โอเค
ยังดียังดีนะกูอ่านละเป็นคนเกาหลี
เป็นคนเกาหลีเป็นเกาหลี
โอเค
อ่ายัง
ได้ได้
ยังดีนะกูอ่านละนาบเดียว
เอออย่าไปใส่
อะไร
กู
อะไร
วรรณยุกต์นะ
เออ
เดี๋ยวลองไปแปลเดี๋ยวหลังใหม่ดิค่อยคุย
ยัง เออยังดีกูไม่ลงหวยเมื่อกี้
เออ